ก็สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ ก็ในภาวะที่โควิดผ่อนคลายแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมตอนนี้ทางชมรมเราเองก็ได้เปิดหลักสูตรค่อนข้างที่จะเกือบ full option นะครับผมแต่ว่าก็อาจจะจำกัดปริมาณคนในการมาเรียนหน่อยนึงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมพื้นฐานหรืองานไม้ต่างๆ ก็หลักสูตรต่างๆ ก็ดูได้ที่ Woodworking Short Course นะครับผมเดี๋ยวก็จะมีลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ก็เข้าไปดูหลักสูตรต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานไม้หรืองานเหล็กนะครับ อย่างตัวอย่างที่เห็นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง migmag นะครับ migmag ที่ทางศูนย์เราเตรียมไว้นะครับผมสำหรับคนที่มาเรียนนะคนที่มาเรียนก็สามารถที่จะมาลองมาจับมาแตะมาสัมผัสกับเครื่องตัวจริง ๆ ได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจไปซื้อ มันอาจจะตอบโจทย์ หรือมันอาจจะไม่เอาแล้วก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ ตัวท่านตัดสินใจเองนะครับผม ก็ลองมาดูนะครับ หลักสูตรต่างๆ อยู่ใน Woodworking Short Course นะครับ เข้าไปลงทะเบียนกันได้นะครับ แต่ละหลักสูตรก็จะรับไม่เยอะนะครับผม เพราะว่าก็ยังกลัวๆโควิดกันอยู่นะ โอเค ก็วันนี้ก็มาโปรโมทหลักสูตรแค่นี้นะครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ